Hello everyone วันนี้พบกับแมดดี้อีกแล้วนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่กำลังดูอยู่เนี่ยอาจจะเป็นนักเรียนหรือไม่ก็กำลังอยู่ในวัยทำงาน ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยภาษาอังกฤษมีความสำคัญอย่างมาก เพราะเราอาจจะได้ใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานร่วมกับชาวต่างชาติ ทั้งการติดต่อลูกค้า การนำเสนองานหรือว่าการประชุมค่ะ วันนี้แมดดี้เลยจะมาสอนทุกๆคนเกี่ยวกับวลีหรือประโยคที่น่าสนใจสำหรับใช้ในการประชุม ซึ่งก็จะมีหลากหลายสถานการณ์ด้วยกันในแต่ละตัวอย่าง แต่วลีหรือประโยคที่แมดดี้จะสอนวันนี้จะเอาไว้ใช้ในสถานการณ์เพื่อเริ่มประเด็น หรือหัวข้อที่เราต้องการพูดในที่ประชุม หรือการพูดเพื่อดำเนินการประชุมค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า leading the discussion โดยวันนี้เพื่อนๆของแมดดี้ก็มี 4 ตัวอย่างกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวอย่างแรกเลยนะคะ ในการเริ่มประชุม ถ้าเราเป็นผู้นำในที่ประชุม เราสามารถพูดเข้าหัวข้อเรื่องที่จะประชุมได้ว่า I'd like to establish ตามด้วยเรื่องที่จะพูด ตัวอย่างเช่น
Today, I'd like to establish how we will spend the department's annual budget.
ในตัวอย่างที่ได้ดูไปนะคะ ผู้พูดต้องการจะพูดเรื่องการจัดสรรงบประมาณรายปีของแผนกในที่ประชุมค่ะ โดยประโยคที่ใช้ก็คือ I'd like to establish ซึ่งย่อมาจาก I would like to establish ซึ่งก็แปลว่า วันนี้ฉันอยากจะพูดเรื่อง และในการประชุมนั้น ผู้ดำเนินการประชุมสามารถส่งให้ผู้อื่นเริ่มพูดประเด็นที่ต้องการจะประชุมได้เช่นกัน ลองสังเกตในตัวอย่างถัดไปดูนะคะว่า เราใช้ประโยคอะไรในการส่งให้ผู้อื่น
Welcome to the meeting, everyone. I would like to talk about the financial situation of the company. So Meredith from the financial team, could you start us off, please?
Yes, of course.
โดยในที่นี้นะคะ คุณพอเป็นผู้นำในที่ประชุม และต้องการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนั้นๆ มาพูดก่อน ซึ่งคุณพอจะให้คุณเมเรดิตจากฝ่ายการเงินเป็นผู้ที่เริ่มพูดค่ะ คุณพอจึงพูดว่า So Meredith from the financial team, could you start it off, please? ถ้าอย่างนั้นขอให้คุณเมเรดิตจากฝ่ายการเงินเป็นผู้เริ่มพูดเลยนะครับ และคุณเมเรดิตก็ตอบไปว่า Yes, of course. ได้ค่ะ
ต่อมานะคะ หากกำลังประชุมอยู่ และมีผู้ที่ต้องการรับฟังข้อมูลหรือความเห็นจากผู้ร่วมประชุมท่านอื่น ในฐานะที่เป็นผู้นำประชุมนั้น ก็ควรจะส่งให้ผู้ร่วมประชุมได้แสดงความคิดเห็น ซึ่งเราสามารถส่งให้ผู้นั้นพูดได้โดยพูดว่า Let's hear what person name has to say about this. ตัวอย่างเช่น
You know what? I insist that we use this budget on the annual trip.
Hang on. Let's hear what Maddie has to say about this.
จากบทสนทนาในที่ประชุม คุณเมลดิธพูดว่า เอาอย่างนี้นะคะทุกคน ฉันขอยืนกรานว่าต้องใช้งบประมาณนี้ไปกับทริปประจำปี และคุณจูเลียตอบกลับว่า เดี๋ยวค่ะ ขอฟังความคิดเห็นจากคุณแมดดี้ก่อนค่ะ เราจะเห็นว่าคุณจูเลียใช้ประโยค Let's hear what Maddie has to say about this เพื่อขอรับฟังความเห็นจากผู้ร่วมประชุมท่านอื่นค่ะ
ตัวอย่างต่อไปคือการเปลี่ยนหัวข้อ หรือว่าการให้อีกฝ่ายเริ่มประเด็นใหม่ ทุกคนลองสังเกตวลีที่ใช้นะคะ
I think we are doing great with the annual expense. I will discuss this again in the next meeting with the financial manager. Now, can we move on to the production department?
Yes, let's look at the report here.
จากบทสนทนาข้างต้น แมดดี้บอกว่า ฉันคิดว่าพวกเราจัดการค่าใช้จ่ายประจำปีได้ดีเลยทีเดียว ฉันจะคุยกับผู้จัดการฝ่ายการเงินอีกทีในการประชุมครั้งหน้า ตอนนี้พวกเราไปดูทางฝ่ายการผลิตกันดีกว่า ทุกคนสังเกตกันทันไหมคะว่าแมดดี้ใช้วลีไหนในการเปลี่ยนประเด็น วลีที่แมดดี้ใช้นั้นเป็นวลีสั้นๆที่ทุกคนสามารถนำมาใช้ในการประชุม หรือว่าในการพูดคุยเปลี่ยนหัวข้อได้เลยค่ะ วลีนั้นก็คือ Can we move on to blank? Can we move on to blank? เดี๋ยวเราจะต้องเน้นเสียงตรงคำว่า move move เพราะมีตัว v นะคะ move ถ้าเราพูดไวๆเนี่ย เราก็สามารถเชื่อมเสียงคำว่า move กับคำว่า on ได้เป็น move on move on. Can we move on to? Can we move on to? วลีนี้เราจะใช้มันในรูปคำถามเพื่อส่งสัญญาณว่ากำลังเปลี่ยนเรื่องที่กำลังพูดค่ะ ตัวอย่างอื่นๆที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ เช่น Can we move on to the next point? Can we move on to Danny from HR? หรือว่า Can we move on to discuss the work schedule? วลีเหล่านี้นะคะก็มีประโยชน์มากๆ ทุกคนสามารถจำและนำไปปรับใช้ได้เลยค่ะ
ครับ และตัวอย่างสุดท้ายจะเป็นวลีที่เอาไว้ใช้เมื่อต้องการให้ที่ประชุมตัดสินใจ หรือต้องการให้คนในที่ประชุมหันมาสนใจในเรื่องถัดไปที่กำลังจะพูด เรามาลองฟังบทสนทนากันครับ
I'm happy with this decision that everyone gets a 20% bonus at the end of this year.
Okay, if no one has a problem about the decision, let's draw up some action points on work from home policy.
จากบทสนทนาข้างต้น เมเรดิธได้บอกว่าเธอโอเคกับข้อตกลงที่ทุกคนในบริษัทจะได้โบนัสคนละ 20% ท้ายปี และแมดดี้ก็ได้ตอบกลับว่า ถ้าไม่มีใครมีปัญหากับข้อตกลงนี้แล้ว เธอจะให้ที่ประชุมตัดสินใจเรื่องนโยบายการทำงานที่บ้านเป็นเรื่องถัดไป สังเกตว่าวลีที่แมดดี้ใช้ในการเปลี่ยนหัวข้อคือ Let's draw up some action points on ตามด้วยเรื่องถัดไปที่อยากให้ที่ประชุมตัดสินใจ ซึ่งจะแปลเป็นไทยได้ว่า งั้นเรามาตัดสินใจเรื่องจุดๆๆกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใครชอบวลีหรือประโยคอันไหนก็เอาไปใช้ในที่ประชุมได้เลยค่ะ